กลับมาอีกครั้งค่ะ กับกิจกรรม Open House เปิดบ้านจักรดาวโรงเรียนเตรียมทหารครั้งที่ 3
เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาที่สนใจสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ได้เข้ามาสัมผัสชีวิตความเป็นอยู่ของนักเรียนเตรียมทหาร กิจกรรมนี้มุ่งเน้นการสร้างแรงบันดาลใจ และแนะนำการเตรียมตัวในการเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร เช่นการดูห้องเรียน โรงนอน โรงเลี้ยง การเตรียมตัวทดสอบร่างกาย และช็อตสำคัญเลยค่ะ การทดสอบกำลังใจ การันตีความสนุกและความปลอดภัย ผู้ปกครองก็สามารถร่วมสังเกตการณ์ได้ตลอดกิจกรรมเลยนะคะ เรามาฟังความรู้สึกของผู้ปกครองและน้องๆกันดีกว่าค่ะ
ผมอยากค้นพบอาชีพที่ชอบของตัวเองครับ
สนับสนุนเขานะก็อยากให้เข้ามาเส้นนี้เพราะใจเขาชอบ
ของพวกวินัยเรื่องของ การใช้ชีวิตนะครับ
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับน้อง
เตรียมฝึกร่างกายเพื่อที่จะเข้ามายืนอยู่ตรงนี้ด้วยความ ภาคภูมิใจค่ะ
สนุกครับ แล้วก็ enjoy กับทุกกิจกรรมแล้ว แล้วก็โดดหอสนุกมากครับ แล้วก็เป็นจอโปรเจคเตอร์ครับ การยิงปืน วันนี้ไม่ได้ลองครับ แต่น่าเล่นมากครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็รู้สึก เป็นเกียรติแล้วก็มีความสุขนะครับที่ได้มากลุ่มน้องๆที่มางาน Open House วันนี้ครับ
มาจากช่างฝีมือทหารครับ อยากมาหาประสบการณ์ครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นทหารหรือตำรวจคะ
อยากเป็นทหารครับ
โอเคโชคดีนะคะ
ครับผมครับ
และสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ตามหน้าเว็บไซต์ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ